ตัวใหม่ครับ สิมาลองทดสอบเบิ่งครับ คันธนู 120 ว่าวจุฬา 150 ครับ ตัวน้อยครับ คันธนู ขากบ ว่าแต่เฮ็ดแล้วใหม่ครับ สิมาลองเทสเบิ่ง หัวสีส้มครับ ลมดีอยู่ครับ เป็นแล้วครับ ลำใหม่ครับ หัวสีส้มครับ วันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้วันหยุด ลมดีครับ ลมบนรู้สึกว่าบ่มี มีแต่ลมล่าง ไปดีอยู่ครับ สองรอบครับ รอบแรกเอียงน้อยๆ ก็เลยเอามาปรับครับ ขัดหูขัดตา ตอนนี้ก็น่าสิสมดุลแล้วครับ ลมไปทุกทิศทุกทางครับ สังเกตเบิ่งว่าวโลด แล่นหาลม จุฬา เมตร 50 คันธนู 120 ครับ อันนี้สีม่วงครับ หัวสีส้มครับ สะท้อนแสง ว่าวม่วงเมืองน้ำพองงามพิราชครับ เพิ่นเด้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบข้างครับ ทุ่งนาครับ ข้างที่ครับ ข้างที่เจ้าของนะครับ เขาเจ้ายังมาไถนานะครับ ยังพอเล่นว่าวได้อยู่ ลมแล้วครับ เรียบร้อย ปล่อยเชือกประมาณ 150 เมตรครับ เชือกสายพานครับมื้อนี้ นะครับ ปีกไม้ไผ่บ้าน นอกนั้นสร้างไพรหมดครับ มีปีกไม้ไผ่บ้านเหลือพอดี ไปดีแล้วครับบัดนี้ แล้วก็สิเอาลงแล้วครับ จักหน่อย